คุณผู้ชมครับขยับมาดูความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งเรื่องก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องกรณีของดาราสาวชาวไต้หวันนะครับกับเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทที่ถูกรีดไถจากตำรวจหลังจากที่เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย ล่าสุดวันนี้พยานคนสำคัญนายสกายครับ หลังจากที่เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ววันนี้ครับก็ได้เปิดตัวแล้วครับคุณชูวิทย์เปิดตัวนายสกายพยานคนสำคัญครับซึ่งเป็นคนจ่ายเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทให้กับตำรวจครับยืนยันบอกว่าถูกเรียกเงินจริงเพราะว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าครับ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองนะครับวันนี้ก็นำนายสกาย ชายชาวสิงคโปร์ที่ระบุว่าเป็นผู้จ่ายเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทให้กับตำรวจกรณีดาราสาวชาวไต้หวันถูกรีดไถเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะให้นายสกายเดี๋ยวได้เล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้นครับก่อนจะเริ่มคุณชูวิทย์เอาปี๊บมาด้วยครับ
อืม
เอาปี๊บมาทำไมเอาปี๊บมาประกอบการแถลงจากนั้นตีปี๊บเลยครับ
ครับ นี่
นี่ฮะ
นี่
ตีปี๊บเลยครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นก็เปิดคลิป คลิปที่นำมาเปิดในห้องเป็นภาพของพลตำรวจตรีสำเริงสวนทองรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้แถลงข่าวบอกว่าไม่มีตำรวจ รีดเงินดาราสาวไต้หวันครับ
ตอนนั้นที่เป็นข่าวดังเลยบอกว่ายืนยันจากการสอบถามตำรวจที่สน.ห้วยขวางทุกนาย
ครับ อืม
ยืนยันด้วยเกียรติ
ครับ
ไม่มีใครไปรีดไถ
อืมหลังจากนั้นข้อมูลและข้อเท็จจริงต่างๆเปลี่ยนไปเรื่อยครับ ทีนี้พอมาช่วงที่นายสกายให้สัมภาษณ์ครับ นายสกายเล่าเหตุการณ์พูดเป็นภาษาไทยเลยนะครับบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ไว้ใจชูวิทย์ก็คงไม่มาที่นี่แล้วก็เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นบอกว่าเจอด่านตรวจบริเวณหน้าสถานทูตจีนนะครับถูกเรียกตรวจพาสปอร์ตซึ่งตนเองเนี่ยไม่ได้พกมาครับแต่ยอมรับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า พกบุหรี่ไฟฟ้ามาสามอันส่วนดาราสาวชาวไต้หวันเพื่อนเขาเนี่ยไม่มีบุหรี่ไฟฟ้า แล้วจากนั้นครับตำรวจก็ได้ทำการยึดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เรียกเงินครับเขาเล่าบอกว่าตำรวจเนี่ยเรียกเงินเพื่อแลกกับการให้พ้นข้อหาทั้งจากกรณีไม่มีวีซ่าและพกบุหรี่ไฟฟ้าด้วยครับโดยตำรวจบอกว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยต้องไปที่สถานีตำรวจนะแล้วต้องติดคุกนะสองวัน
อืม
ตอนนั้นเนี่ยสกายบอกว่ายอมรับเลยว่าเครียดมากครับกลัวตำรวจกลัวติดคุกสุดท้ายตัดสินใจยอมจ่ายเงินไปครับส่วนเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าคุณผู้ชมฟังดีๆครับบุหรี่ไฟฟ้านายสกายบอกว่าซื้อมา จากตลาดห้วยขวางนั่นแหละครับ
อืม
บอกไม่รู้เลยว่าผิดกฎหมาย
ซื้อในไทยอ่ะ
ซื้อในไทยเขาบอกไม่รู้เลยว่าผิดกฎหมายก็เห็นวางขายอยู่ทั่วไปตามตลาดมีขายและยืนยันด้วยครับบอกวันเกิดเหตุไม่ได้เมาครับ
ครูอ่ะแล้ว I ก็บอกพรุ่งนี้ I มีต้องไปกับสิงคโปร์แล้วเขาก็บอกเออ I ไม่แคร์ then I ก็บอกถ้าไป station then เขาก็บอกอ๋อต้องติดคุกเอ่อที่ go jail
ติดคุกติดคุก
เอ่อ at at least two days like
ติดคุกสองวัน
เขาเอาเอาเงินไปแล้วใช่ไหมเขาก็บอกหนักหนึ่งก่อนหนักมีอีกสิบเจ็ดพันไหมบุหรี่แปดพัน
อ่า อ่า
เอ่อพาสปอร์ตสามคนไหม
แปดพันต่อหนึ่งอัน
หนึ่งอันใช่
มีมีสาม
มีสามคน
ก็เลยสองหมื่นสี่อ่า
ใช่ then ก็มีพาสปอร์ตก็สองหมื่นเจ็ด
อ่า
อ้าวเดี๋ยวตามต่อนะครับจะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมหลังจากนี้ต่อไปอย่างไร มาอีกเรื่องหนึ่งความวัวไม่ทันหายความควายมาแทรกอีกแล้วครับ กลุ่มมัคคุเทศก์เตือนนักท่องเที่ยวชาวจีนเลยบอกระวังตำรวจรีดไถ
อืม
หลังจากที่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ชลบุรีครับคุณผู้ชมครับ ถูกจับบุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกัน
ครับ
แต่เคสนี้เนี่ยไม่ใช่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ถูกเรียก หกหมื่น ครับ แต่ว่าต่อรองได้เหลือ สามหมื่น บาทเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยาชลบุรีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับล่าสุดเหตุการณ์นี้นะครับพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองครับท่านเผยว่าตอนนี้ให้ดาบตำรวจนพกฤษย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีโดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมครับ
ครับ
พร้อมกันนี้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสืบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ด้วยครับ
อืม แค่ย้ายเฉยๆนะยังไม่ได้ชี้ว่ามีความผิดหรือไม่อย่างไรนะครับ
ครับ เดี๋ยวสอบสวนก่อน
เดี๋ยวต้องรอดูการตรวจสอบของตำรวจนี่แหละว่าจะพบว่าผิดจริงหรือไม่
ครับ
แต่เรื่องนี้สำคัญนะครับคุณผู้ชมเกิดคำถามตัวโตๆเลยว่า แล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ซื้อได้ทั่วไปอ่ะ
อืม
ถ้าผิดถ้ามันผิดจริงอ่ะทำไมตำรวจปล่อยให้ระบาดขนาดนี้
คือกฎหมายอย่าผิดแน่ๆกฎหมายในบ้านเราถูกไหมแต่ปรากฏว่าเอ้ามีวางขายอยู่
อ่า แต่ขายทั่วเลย ผมเห็นขายบนไลฟ์ด้วย
ค่ะ
ไลฟ์ขายเลือกได้ด้วย จะเอาแบบไหนคือถ้าว่ากันตามกฎหมายมันก็ผิดถูกไหมฮะ
อืม ครับ
แต่มันมีแบบนี้ได้อย่างไร แล้วชาวต่างชาติเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าผิดกฎหมาย
ครับ